เสี่ยว มึงมีเงินบ่จัก 50,000
มีแต่ 500 กีบ
แนวนี้แหละมึง บาดกูยืมนี่บ่มีหมดปี อันที่คนอื่นยืมหั่นนะ คือว่ามีเฮอเขาแท้ มึงมีแม่นหมู่กู คันมึงเห็นกูเป็นหมู่ เงินดำ 50,000 ก็เฮอยืมได้ละวะ
มันบ่มี
แล้วมื้อนั้นเอาเงินนะเซอซื้อเบ เว้านะแม่ บ่มี ซื้อก็ลักกินผู้เดียวอีก
กูเซ็นกินมื้อนั้นหาเสี่ยว เบน้อยก็เลยลักกินคนเดียว เฮาเจอกูละวะ
อย่ามาเว้า เป็นหมู่คู่เดียว น้อยหลายก็กินนำกัน
กูขอโทษเสี่ยว อย่าเครียดกูเด้อ ไป ไป ไปกินเบไปละ เซ็นสู่กินดอก ละมีลงชื่อมึงดอกนะ ไปบ่
เว้าแล้วก็มีแต่เซ็นจักปานแล้วจะไปจ่ายเสี่ยว
อย่าปะ อย่าเอามือขัดง่อนนะ มันมีเท่ ย่างธรรมดาก็ได้
ย่างมือขัดง่อนก็ไม่ได้
มันมีหล่อ
ย่างขัดหลังเอา
ย่างขัดหลังก็มีได้ ย่างธรรมดาเนี่ยนะ มึงมีอายเขาบ่ กายไปกายมาเขาเว้ามึงมีหล่อได้ มึงย่างไปนี่ได้ ไป ปะ กูลงชื่อมึงซะบ่บักนี่ฮะ
ถ้ามึงลงชื่อกู กูเตะมึงขาดเคิ่งโลด เอาไหม
เว้าเยอะ